สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มื้อนี้เฮามาปล่อยงัวลามยามมื้อเช้านะครับ เลยเอาภาพบรรยากาศ ยามมื้อเช้า มาฝากพี่น้องป้องปายนะครับ อันนี้คือแม่ชาไทยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแม่เข้าแม่รัก ประจำคอกเลยตอนนี้ ตอนนี้อยู่คอกเหลือสามโตนะครับ แบ่งจำหน่ายออกไปแล้ว เนื่องจาก ปริมาณมันเพิ่มขึ้นย้ายเบิงผู้เดียวนะครับก็เลยต้อง จำหน่ายออกแม่ลูกออกไปนะครับ แม่ลูกลูกสาวพริกแดงนะครับที่จำหน่ายออกไป ตอนนี้แม่ชาไทย นะครับอุ้มท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง ผสมวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับตอนนี้ผ่านรอบแล้วนะครับ กำหนดคลอดวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็จังมาตามรุ่นตามเชียร์ เบิ้งนะครับว่าผลงานกับพอ เค เอฟ สามหนึ่ง สิออกมาในลักษณะใดนะครับ หลังจากที่เห็นผลงานกับพออื่นๆใน สองท้องสามท้องที่ผ่านมานะครับ ลูกในท้องนี่จะเป็นตัวที่ห้านะครับ ตัวที่ห้า ก็จะรุ่นนักจักน้อยนะครับในท้องนี่เพราะว่าเพราะว่าอย่างตี สามโตก้อนหนานั่นนะครับโตเมียมดนะครับ เขาออกมาเนี่ยได้โตเมียมดสุโตเลย ลูกที่ เค ศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับเจ้าเลนนอนของกามปูฟาร์มก็ได้โตเมียนะครับ ลูกกับ เค เอฟ เอ่อลูกกับ วาย แซด สอง หนึ่ง ห้า อี ที นะครับเจ้าโรเบิร์ตก็ได้โตเมียนะครับ มาผสม เค เอฟ เจ็ดสอง เจ้าสีประดูเข้าไปอีกก็ได้โตเมียอีกนะครับ ว่าที่นี่มาผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ก็ทำให้บุรุษอีกแล้วครับว่า ตัวที่สี่เนี่ยตัวที่สี่ติดเนี่ยครับที่เป็นตัวเมียสี่ตัวติดบ่ หรือว่าจังไดนะครับ ลองนี่ก็จะรุ่นนักจักหน่อยนะครับ ลองนี่ก็จะรุ่นนักจักหน่อย เพราะว่า มันได้ตัวเมียมาสามตัวติดแล้วนะครับแล้วก็บ่ได้ผสมรวมบ่ได้ผสมแยกเพศนะครับบ่ได้ผสมน้ำเชื้อคัดเพศ เป็นการผสมร่วมเพศวัดดวงล้วนๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอนะครับคุณหมอคำนะครับบ้าน น้องพอกนะครับคุณหมอคำบ้านน้องพอกบ้านกุดคุณว่าอยู่เพิ่นอยู่เลาะนี่แหละ เป็นมาดูแลเบิ่งแย่งให้ตลอดนะครับ อาจจะเป็นน้ำฝีมือคุณหมอน้ำนะครับใส่เข้าไปนี่ได้แตะโตเมียนะครับ เพราะว่าลูก พริกแดงก็ได้ตัวเมียให้กันนะครับที่ออกปลายปีที่แล้วนะครับปลายปี หกหกที่ผ่านมาก็ได้ตัวเมียนะครับ เมื่อคอกเนี่ยมีงัวเมียอยู่ห้าตัวนะครับ มีแต่ตัวเมียอ้อยต่อยเลย ก็มี ก็มีได้ เค เอฟ หกแปดนะครับได้ตัวเทิกตัวเดียวนะครับ ละช่วงที่ผมมาดูแลเบิ่งแยงนำเพิ่นนะครับก็เก็บ สถิติเก็บข้อมูลให้เพิ่นไว้นะครับก็ก็ได้งัวเทิกตัวเดียวนะครับ สามสี่ปีย้อนหลังที่ผ่านมานี่ ก็มาลุ้นมาชมนำกันนะครับไว้ถ้า มาลุ้นมา เชียร์นำกันนะครับไว้สิ เอาภาพบรรยากาศมาฝากนะครับเอาพัฒนาการแต่ละช่วงแต่ละเดือนไปมาฝากพี่น้องปองไปนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไป นะครับ มื้อนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับขอปิดท้าย ภาพบรรยากาศงัวเล็บหญ้า แต่เพียงเท่านี้นะครับผม มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ